สวัสดีค่ะ JitMiller นะคะ จากจอร์เจีย ยู เอส เอ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พักจากการติดตามข่าวโควิดไว้ก่อนนะคะ ก็ พอดีเห็นอากาศข้างนอกนะคะ ดีมากๆค่ะวันนี้ เจ็ดสิบห้า องศาฟาเรนไฮต์นะคะ ก็ประมาณสัก เกือบเกือบ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสนะคะ ดอกไม้นะคะ เริ่มบานช่วงนี้ เป็นช่วงสปริงนะคะ ที่นี่ดอกไม้ใบไม้สวยมากๆค่ะ ก็เลย หยิบน้ำหอมขึ้นมาหนึ่งขวดนะคะ ขวดนี้นะคะ เป็นของ Chloé ค่ะ See by Chloé นะคะ ออกมานานแล้วเหมือนกันนะคะ เมื่อตอนอปี สองพันสิบสอง ค่ะ ไม่แน่ใจว่ามีเพื่อนๆคนไหนเคยได้ใช้ไหมคะ รุ่นนี้นะคะ แต่ว่า เป็นอีกหนึ่งเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่เขา discontinue มันคงขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แต่ ในความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ คิดว่าเป็นน้ำหอมอีกหนึ่งตัวที่น่าใช้เหมือนกันค่ะ จำได้นะคะ เมื่อตอนอากาศหนาวนะคะ เมื่อประมาณเดือนสองเดือนที่แล้วนะคะ ที่อากาศมันยังเย็นอยู่ แล้วลองฉีดน้ำหอมกลิ่นนี้นะคะ มีความรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ แต่พอวันนี้นะคะอากาศอุ่นๆนะคะ แล้วลองฉีดกลิ่นเดียวกันนะคะ มีความรู้สึกว่า ชอบมากขึ้นนะคะ ก็เลยอยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ สำหรับ See by Chloé ค่ะ อย่างที่บอกนะคะ เป็นน้ำหอมที่ออกมาเมื่อปี สองพันสิบสอง ค่ะ เป็น Eau de Parfum นะคะ ตัวนี้ ลักษณะกลิ่นนะคะ จะเป็น floral and fruity ค่ะ ก็คือมีทั้งดอกไม้แล้วก็ผลไม้นะคะ รวมกัน ก่อนอื่นนะคะ อยากจะให้ดูลักษณะของขวดก่อนนะคะ คือจริงๆแล้วนะคะ อันนี้เป็นน้ำหอมอีกขวดหนึ่งนะคะ ที่ ประทับใจที่ลักษณะของขวดค่ะ ก็คือลักษณะเขาจะเป็นกรงนกนะคะ ถ้ามองดีๆ เป็นกรงนกนะคะ เป็นแบบกรงนกสมัยโบราณนะคะ แล้วที่คอขวดตรงนี้นะคะ ก็จะมี ตัวหนังสือสีชมพูนะคะ See by Chloé แบบนี้นะคะ ก็เป็นขวดที่เก๋ไก๋น่ารักน่ารักนะคะ อีกหนึ่งขวด แล้วก็ข้างบนเห็นไหมคะ เป็นที่ห้อย แบบนี้นะคะ ก็น่ารักดีนะคะ สำหรับส่วนผสมนะคะ top note นะคะ ก็จะมีเบอร์กามอตนะคะมะกรูดนะคะ แล้วก็มี ดอกแอปเปิลนะคะ apple blossom heart note นะคะ จะมี jasmine แล้วก็ ylang ylang jasmine ก็คือดอกมะลินะคะ ylang ylang ก็คืออดอกกระดังงาค่ะ ส่วน Base Note นะคะ จะมีส่วนผสมของวานิลาแล้วก็ sandalwood นะคะ ก็คือไม้จันทร์ค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเดี๋ยวเรามาดูกลิ่นกันนะคะ กลิ่นของเบอร์กามอตนะคะนำมาเลยนะคะ กลิ่นหอมสดชื่นมากเลยค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ตอนที่ดมกลิ่นนี้นะคะ ตอน winter นะคะ มีความรู้สึกว่ามันหอมแปลกๆนะคะ แต่ว่า เวลาอากาศมันอุ่นขึ้นนะคะ มันได้กลิ่นแบบ มันชื่นใจอ่ะ บอกไม่ถูกเหมือนกันค่ะ โอเค กลิ่นดอกไม้ยังไม่มานะคะ แต่ว่าอันนี้เป็น กลิ่นที่ฉีดไว้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็เวลาเราฉีดนะคะให้มันแห้งนะคะ รอสัก ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ เราจะได้กลิ่นของดอกมะลินะคะ แล้วก็ดอกกระดังงานะคะ ชัดมากขึ้น สำหรับดอกแอปเปิลนะคะ อันนี้ต้องยอมรับนะคะว่าไม่เคยได้กลิ่นนะคะ เคยมีต้นแอปเปิลแถวแถวบ้านนะคะ แต่ว่าไม่เคยลองไปดมกลิ่นของดอกแอปเปิลสักที เดี๋ยววันหลังเวลาเดินผ่านต้นแอปเปิลนะคะ ต้องไปลองดมกลิ่นดู ก็แบบที่เขาบอกเลยนะคะ มันเป็นกลิ่น floral and fruity นะคะ ก็จะได้กลิ่นหอมสดชื่นนะคะ จากมะกรูดนะคะ แล้วก็กลิ่นของดอกไม้นะคะ กลิ่นชัดเจนมากๆค่ะ สำหรับกลิ่นของวานิลานะคะออบอกตามตรงนะคะ มันไม่ได้แรงมากนะคะ สำหรับ base note นะคะ ได้กลิ่นนิดๆนะคะ แต่ไม่มาก เพราะว่าถ้าเทียบกับน้ำหอมบางตัวนะคะยกตัวอย่างถ้าเป็น ของจาดอนะคะจาดอลัวนะคะ ที่ขวดเล็กๆกันนะคะ สีเหลืองๆนะคะ อันนั้นนะคะ กลิ่นวานิลาเขาจะค่อนข้างแรงนะคะ แต่ว่าอันนี้เขาไม่ได้มีกลิ่นวานิลาแรงมากนะคะ อันนี้เมื่อกี้ที่เราฉีดกันนะคะ สักพักหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ได้กลิ่นของดอกไม้มากขึ้น โอเค เดี๋ยวจะลองฉีดที่ผิวดูนะคะ ก็เวลาฉีดใหม่ๆนะคะกลิ่นของมะกรูดนะคะมันจะมันจะแรงมันจะเฟรชมากนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบกลิ่นของดอกมะลิแล้วก็ดอกกระดังงานะคะจะชอบน้ำหอมกลิ่นนี้มากเหมือนกันเพราะว่าเวลามันโดนที่ผิวนะคะกลิ่นมันจะอบอวล คือสำหรับในความคิดจิตเองนะคะคิดว่าเป็นน้ำหอมกลิ่นสดใสนะคะสำหรับสปริงนะคะ summer ก็ใช้ได้นะคะแต่ว่า ไม่แน่ใจว่าถ้าถ้ามันร้อนมากๆอ่ะกลิ่นมันจะแรงแรงเกินไปไหมนะคะบางคนอาจจะไม่ชอบอาจจะเวียนหัวได้นะคะแต่ว่าสำหรับตัวเองแล้วนะคะคือ ปกติอ่ะชอบกลิ่นของ ผลไม้ที่มีอะไรที่ส้มๆอยู่แล้วนะคะแล้วก็กลิ่นของจัสมินกับกลิ่น ของดอกกระดังงานะคะก็เป็นดอกไม้กลิ่นโปรดอยู่แล้วก็เลยค่อนข้างที่จะถูกใจนะคะสำหรับน้ำหอมกลิ่นนี้ อืมฉีดไปเลยนะคะจะได้สดชื่นก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะอย่างที่บอกนะคะว่า เขา discontinue นะคะแต่ว่าเมื่อกี้ลอง search ดูแล้วนะคะที่อินเทอร์เน็ตยังพอจะหาได้อยู่ สำหรับขวดขนาดนี้นะคะอันนี้ เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร นะคะ ราคาที่เห็นเมื่อกี้นะคะที่อินเทอร์เน็ตนะคะก็จะประมาณแปดสิบเหรียญนะคะ ก็อาจจะแตกต่างกันไปนะคะแล้วแต่ vendor ที่เขาอาจจะซื้อมีเก็บไว้นะคะไม่แน่ใจนะคะว่าเขาเลิกผลิตตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะแต่เข้าไปดูแล้วนะคะ เข้าใจว่าเขา เลิกผลิตไปแล้วนะคะแต่ว่ายังอาจจะยังมี vendor บางคนที่เขาซื้อไว้นะคะอาจจะยังพอมีขายอยู่ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะมีโอกาสนะคะก็ลองดูนะคะกลิ่นนี้ See by Chloé นะคะ ค่ะก็สำหรับช่วงนี้นะคะต้องเอ่อ บอกไปก่อนนะคะว่าอาจจะไม่ค่อยเห็นจิตได้รีวิวน้ำหอมบ่อยนักนะคะพอดี ที่มีอยู่ที่บ้านนะคะก็จะเป็นน้ำหอมรุ่นค่อนข้างที่จะเก่านะคะ คงจะตามอายุนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้ำหอมที่ เก็บมานานแล้วนะคะแต่ว่า จริงๆอ่ะก่อนหน้านี้นะคะ ประมาณอาทิตย์กว่าๆนะคะ ก็ตั้งใจว่าจะเข้าไปที่ห้างนะคะ ที่เมซี่ที่ เคยไปทำงานเป็นฟรีแลนซ์นะคะ มีอยู่มีน้ำหอมอีกอยู่ สองสาม ตัวนะคะ ที่อยากจะไปลอง ก็คือหนึ่งในนั้นก็เป็นของลังโคมนะคะ ก็คิดอยู่ในใจนะคะ ว่าจะไปลองแล้วก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆฟัง แต่ว่าช่วงนี้นะคะ ห้างเขาก็ปิดไปก่อน เพราะว่าโควิด สิบเก้า นะคะ ก็เดี๋ยวต้องดูอีกทีนะคะ ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไง แล้วก็เขาจะเปิดเมื่อไหร่นะคะ ก็ถ้าได้มีโอกาสนะคะ ก็จะไปหาน้ำหอมกลิ่นใหม่ๆนะคะ มาเล่าสู่กันฟัง ต้องบอกไปก่อนนะคะว่าช่วงนี้อาจจะมี อาจจะเห็นอาจจะเห็นจิต พูดเรื่องโควิด สิบเก้า บ้างนะคะ อัปเดตให้เพื่อนๆที่เมืองไทยฟัง หรือไม่ก็อาจจะมีการ มี วิดีโอทำอาหารออกมาบ้างนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะไม่รำคาญกันนะคะ ต้องขอโทษล่วงหน้านะคะ อาจจะไม่ถูกใจหลายๆคน เพราะว่า ปกตินะคะที่ channel นี้นะคะ เราก็จะคุยกันเรื่องน้ำหอม ซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คงจะประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะ ก็ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ไว้เรามาเจอกันคราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ